เงินของคุณอาจมีค่าลดลงถ้าไม่รู้จัก QE เคยสงสัยไหมทำไมอยู่ๆค่าเงินบาทบ้านเราถึงแข็งตัวขึ้นเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมา เราไปเที่ยวต่างประเทศได้ถูกลง ซื้อของนำเข้าได้ถูกลง จาก 40 บาทแลกได้ 1 ดอลลาร์สหรัฐในสมัยก่อน อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังของเรื่องนี้ มีหลายปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็ง เช่น สภาพเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักลงทุน อัตราดอกเบี้ย แต่ปัจจัยที่ทุกคนกำลังจับตามองในขณะนี้ คือผลกระทบจากการทำ QE ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายคนชอบเรียกว่าการพิมพ์แบงก์ ผลกระทบไม่ใช่แค่ในสหรัฐ แต่เป็นทั่วโลกจนมาถึงตัวคุณ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้ มาตรการ QE คืออะไร คงต้องย้อนกลับไปเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐ หรือที่เรียกว่า Hamburger Crisis แม้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดพยายามเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการต่างๆ แต่ก็ยังฝืดเคืองอยู่ จึงได้ตัดสินใจนำมาตรการ QE เข้ามาใช้ ซึ่งคือการอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเข้าระบบเศรษฐกิจ ผ่านการซื้อหลักทรัพย์ต่างๆ จากธนาคาร เช่นพันธบัตร เพื่อให้ธนาคารมีเงินไปปล่อยกู้ หรือนำไปลงทุน กระตุ้นให้คนกล้าจับจ่ายใช้สอย ทำธุรกิจและสร้างงานมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีนักลงทุนบางกลุ่ม มองเห็นขุมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีกว่า ซึ่งก็หนีไม่พ้นตลาดเกิดใหม่ในเอเชีย รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย ปัญหาแรกก็คือ เมื่อเงินมหาศาลจากต่างประเทศไหลเข้ามาลงทุนซื้อทรัพย์สิน เช่น หุ้น ทอง กองทุน อสังหาริมทรัพย์ จะทำให้ราคาพุ่งสูงมากขึ้น จนทำให้คุณหรือหลายๆ คนกล้าเสี่ยงยิ่งขึ้น เพราะเชื่อมั่นว่าราคาจะสูงขึ้นต่อไปอีก ปัญหาที่สองคือ เมื่อเงินดอลลาร์มีปริมาณมากจนดูไม่มีเสถียรภาพ ก็ทำให้คนไม่เชื่อมั่นที่จะถือเงิน ทำให้มูลค่าอ่อนลงไปเรื่อยๆ หากคุณส่งออกก็จะได้กำไรลดลง เช่นจากส่งออกกระเป๋าใบละ 20 ดอลลาร์แลกได้ 800 บาท ตอนนี้ลดลงเหลือ 600 บาท แต่ถ้าคุณนำเข้าก็จะซื้อของได้ถูกลง ทำให้ขายได้กำไรมากขึ้น โอกาสอันหอมหวานของมูลค่าที่เพิ่มขึ้น จากปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้คนไทยหลายคน กระโดดเข้ามาลงทุนเพราะกระแสตลาด โดยไม่มีความเข้าใจเรื่อง QE ที่แท้จริง ลองคิดดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากสหรัฐอเมริกาสามารถฟื้นตัวได้แล้ว และมีทิศทางที่มีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อพฤษภาคม ปี 2556 ที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาได้ส่งสัญญาณว่าจะมีการชะลอการอัดฉีดเงิน หรือสภาพคล่องเข้าระบบ ในอนาคตอันใกล้ หรือที่เรียกว่า QE tapering นั่นหมายถึงเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะดีขึ้น ซึ่งจะทำให้กลุ่มนายทุนต่างประเทศที่เก็งกำไรไว้ในเอเชีย รวมไปถึงในไทย ถอนทุนกลับคืนเพื่อเข้าเก็งกำไรในจังหวะขาขึ้นของสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับไปเชื่อมั่นและถือเงินดอลลาร์มากขึ้น จะทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ค่าเงินบาทเลยอ่อนลง แล้วจะส่งผลอย่างไรกับพวกเราคนไทยและตัวคุณ ประการแรก หากคุณมีทรัพย์สินต่างๆ เช่น หุ้น ทอง กองทุน อสังหาริมทรัพย์ อาจถูกเทขายทิ้ง ทำให้มีมูลค่าลดลง ประการที่ 2 หากคุณทำธุรกิจนำเข้า ต้นทุนสินค้าที่นำเข้าก็จะสูงขึ้นจาก 600 เป็น 800 บาท ทำให้กำไรลดลง แต่หากคุณทำธุรกิจส่งออกก็จะกลับมามีกำไรมากขึ้น เพราะแลกดอลลาร์เป็นเงินบาทได้มากขึ้น อย่าคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องไกลตัว เพราะอีกไม่นานเงินของคุณอาจเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้โดยไม่รู้ตัว คุณควรติดตามค่าเงินบาท เฝ้าระวังอัตราดอกเบี้ย เน้นถือหุ้นที่มีพื้นฐานดี หาวิธีการป้องกันความเสี่ยง และสร้างวินัยทางการเงิน เพื่อเตรียมรับความผันผวนของตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็อย่าลืมส่งข่าวให้คนที่คุณรู้จัก เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ภาคธุรกิจ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน